วันนี้มีค่ายสำหรับเด็กวิศวะมาฝากโดยเฉพาะกับ Khanknot ค่ายอยากเป็นวิศวะมหิดลครั้งที่ 22 ค่ายที่จะจุดประกายความเป็นวิศวกรให้กับน้องๆทุกคน เพื่อให้ได้ค้นหาตัวเอง และได้ความรู้จากพี่ๆคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลทั้ง 7 ภาควิชาดังนี้ 1. วิศวกรรมเครื่องกล 2. วิศวกรรมเคมี 3. วิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม 4. วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ 5. วิศวกรรมอุตสาหการ 6. วิศวกรรมไฟฟ้า 7. วิศวกรรมชีวการแพทย์ โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว โดยค่ายนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 21 พฤษภาคม 66 เป็นค่าย 4 วัน 3 คืนเลยครับ ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook EGMU Khanknot สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มีนาคม 66 เปิดรับสมัครเฉพาะน้องๆ ม.3 ถึงม.5 แผนการเรียนวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับ